ลูกค้าต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะทำการสร้างบ้านในอนาคตในบริเวณด้านในเดิมเนี่ยที่เจ้าของที่เก่าเนี่ยเขามีการขุดร่องสวนเอาไว้นะครับเราก็ได้ทำการกลบร่องสวนทั้งหมดขุดเป็นร่องน้ำแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาบ่อเก็บน้ำลูกนี้มีขนาดประมาณ20เมตรคูณ48เมตรนะครับความลึกตรงนี้อยู่ที่ประมาณ20แล้วก็กว้างเนี่ยหน้ากว้างประมาณ48เมตร สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครคลิปนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดชัยนาทอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์นะครับพื้นที่ทั้งหมดขนาด4ไร่นะครับก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ป่ารกร้าง ตอนนี้เราเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่ซึ่งตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก่อนที่จะออกมาเป็นแบบนี้เดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็นป่ารกไปหมดเลยนะครับลูกค้าต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะทำการสร้างบ้านในอนาคตในบริเวณด้านใน นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่าเราทำอะไรกันบ้างเริ่มตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้เลยนะครับเดิมตรงนี้มันจะเป็นป่านะครับเป็นป่าเก่าตรงนี้ต้นไม้ขึ้นเยอะแยะมากมายแล้วก็จะเป็นร่องสวนเก่าเพราะว่าเดิมเนี่ยเจ้าของที่เก่าเนี่ยเขามีการขุดร่องสวนเอาไว้นะครับเราก็ได้ทำการกลบร่องสวนทั้งหมดนะครับกลบหมดเลยนะครับแล้วก็ขุดเป็นร่องน้ำแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาส่วนตรงกลางเราก็กลบร่องน้ำไปให้หมดแล้วก็ทำการทำแนวถนนนะครับทำแนวถนนแล้วก็ปั้นโคกข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูร่องน้ำที่เราขุดไปนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างถัดมานะครับทางบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับซึ่งร่องน้ำตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับส่วนความลึกของร่องน้ำตัวนี้จะอยู่ที่2เมตรแล้วก็เราทำการเว้นระยะจากตัวบ้านนะครับออกมาประมาณ6เมตรนะครับเพื่อให้มีระยะห่างตรงนี้6เมตรเผื่อวันข้างหน้าลูกค้ามีการต่อเติมบ้านหรือจะรื้อบ้านหรือจะทำอะไรตรงนี้นะครับมันก็จะได้มีพื้นที่ให้เราสามารถ service ทำงานได้นะครับแล้วก็บริเวณทางด้านนี้เดิมเนี่ยจะเป็นร่องน้ำเก่าก่อนที่จะมาเป็นร่องน้ำตัวนี้นะครับเดิมจะเป็นร่องน้ำเก่าเราทำการกลบร่องน้ำตรงนี้นะครับกลบใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ขุดให้ใหม่นะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับถัดมานะครับทางบริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำบ่อเก็บน้ำลูกนี้มีขนาดประมาณ20เมตรคูณ48เมตรนะครับความลึกตรงนี้อยู่ที่ประมาณ20แล้วก็กว้างเนี่ยหน้ากว้างประมาณ48เมตรความลึกทั้งหมดของบ่อลูกนี้อยู่ที่4เมตรนะครับเดิมเนี่ยนะครับที่แปลงนี้จะมีบ่อเก่าอยู่แล้วลูกหนึ่งอยู่ทางมุมด้านนู้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปเก่าให้ดูนะครับทีนี้ลูกค้าต้องการขุดขยายบ่อเก่าให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็แต่ง slope ใหม่นะครับเพราะว่า เดิมเขาค่อนข้างขุดตั้งขุดชันนะครับแล้วก็มันลูกเล็กนะครับบวกกับเขาอยากได้ดินขึ้นมาถมโคกปลูกบ้านด้วยนะครับก็เลยทำการดีไซน์ตรงนี้ให้บ่อตรงนี้ใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ใช้ดินจากการขุดบ่อตรงนี้นะครับเอามาถมเป็นพื้นที่ปลูกบ้านทำที่พักอาศัยนะครับส่วนบริเวณที่เป็นที่พักอาศัยตัวนี้นะครับก็มีขนาดลึกออกไปเนี่ยประมาณ30เมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เกือบๆประมาณ2งานกว่าๆนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับปลูกสร้างบ้านนะครับเราถมสูงจากพื้นดินเดิมขึ้นมาประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ดินส่วนหนึ่งจากบ่อก็ขึ้นมาทำการกลบร่องน้ำเก่าทั้งหมดก็ใครที่มีพื้นที่รกร้างหรือสนใจอยากจะขุดทำโคกหนองนาขุดบ่อทำโคกนะครับขุดบ่อถมที่นะครับหรือว่าตักร่องสวนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับทักเข้ามาก็ได้นะครับก็คลิปนี้ผมก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมันจะรกนะครับแล้วก็ตอนนี้เราทำการเคลียร์พื้นที่ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับบวกกับต้นไม้เก่าๆเนี่ยนะครับต้นเดิมๆต้นใหญ่ๆเราก็ยังเก็บเอาไว้หมดนะครับแล้วก็ทำการตกแต่งกิ่งต่างๆให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling On top of the world. Flying. Get on board. We're smiling on top of the world.